สวัสดีครับมาดูลำโพง Emberton กันนะครับ เครื่องนี้มาด้วยการเปิดติด ไม่มีเสียงเปิดปิดนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธไม่ได้ แล้วเมื่อสักครู่ผมลองแกะดูครับ ลูกค้าเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ด้วย ผมก็เลยถามลูกค้าว่าทำไมถึงเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ ลูกค้าก็แจ้งว่าเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่เพราะว่ามีคนแนะนำว่าลำโพงรุ่นนี้ส่วนมากแล้วแบตเตอรี่เสียให้เปลี่ยนแบตเตอรี่ ผมอยากแนะนำแบบนี้ครับ ถ้าเป็นอาการไม่มีเสียง อาการเปิดไม่ติดเลย เสียบสายชาร์จก็เปิดไม่ติด อาการเสียงก้อง อาการเสียงด้านหน้าหรือด้านหลังดังอย่างเดียว อาการเสียงเปิดไม่มีเสียงปิดไม่มีใช้งานได้ อาการเร่งลดเสียงไม่ได้ อาการต่างๆเหล่านี้ครับ จะไม่เข้าเกณฑ์ของแบตเตอรี่นะครับ ดังนั้นเราไม่แนะนำให้ซื้อแบตเตอรี่มาเปลี่ยนนะครับ เพราะว่า จะกลายเป็นว่าเปลี่ยนแบตเตอรี่ไปแล้วก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมา เพราะว่าแบตเตอรี่เดิมก็ไม่ได้เสีย ก็กลายเป็นเสียเงินเปล่าครับ เสียเงินเปล่า เดี๋ยวเครื่องนี้เรามาดูกันอีกทีว่าอะไรเสียนะครับ วันนี้ฝากเตือนไว้ประมาณนี้นะครับ ไม่ใช่ทุกเคสเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วหาย ขอบคุณครับครับมาดู Emberton เครื่องที่ผมลงไปก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้แก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ เสียงกลับมาปกติแล้ว อย่าลืมอย่างที่ช่างบอกนะครับ ไม่ใช่ทุกอาการเราเปลี่ยนแบตเตอรี่จะหายนะครับ ต้องระมัดระวังนะครับ มาลอง pair บลูทูธดู pair ได้หรือยัง ได้แล้วเดี๋ยวลองค้นหานะครับ ลองเชื่อมต่อดู อันนี้ผมเพิ่งซ่อมเสร็จเลยครับ ยังไม่ได้ลองเลยเนี่ยลองพร้อมกับเพื่อนๆเลย เดี๋ยวลองหาเพลงอะไรเปิดสักหน่อย เรื่อยเปื่อย คืนนี้มาจากตัวบลูทูธเสียหายนะครับผม เราสังเกตง่ายๆนะครับ ถ้าบลูทูธเสียหายนะครับ ส่วนใหญ่เลยก็คือ 1 ไม่มีเสียงเปิดปิด 2 ต่อบลูทูธไม่ได้นะครับ แต่ถ้าไม่มีเสียงเปิดปิดแต่ต่อบลูทูธได้ อันนี้น่าจะไม่เข้าข่ายของตัวบลูทูธเสียหายนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณมากครับ
มาเป็นตะแพงมาเป็นตะแพงน้องหักเจ้าแหงเธอเต้นไปคิดพ่อแต่นางอยู่กินกันยากยังนอนกัน